การผจญภัยของเล่าเต่อ เวียงแสนเป็นเมืองในอ้อมกอดแห่งขุนเขาที่สงบสวยงาม มีหนองบัวตูมที่เป็นบึงขนาดใหญ่ น้ำนิ่งใสแจ๋วที่ริมบึงมีบัวหลากสีทั้งตูมและก็บาน ชูช่องดงามอร่ามตา เวียงแสนเป็นเมืองแห่งความสุข เป็นเมืองแห่งบวรของพระพุทธศาสนา มองไปทางไหนเดินไปทางไหนก็จะพบแต่วัดวาอาราม พบแต่องค์พระธาตุเจดีย์สีทองอร่าม และสีขาวที่ตั้งตระหง่านอยู่ทั่วไป เสียงระฆังดังสดานที่วัดต่างๆทั้งกลางเมืองและบนยอดเขา ที่ดังมาตามลมเป็นเสียงอันซาบซึ้งเป็นเสียงแห่งพระพุทธศาสนา เป็นเสียงแห่งพระธรรมเป็นเสียงแห่งพระสงฆ์ที่แว่วกังวาน แผ่ความร่มเย็นเป็นสุขให้ซาบซ่านเข้าไปทั่วจิตใจของผู้คนทั้งในเมืองและก็ชานเมือง ตอนเช้าตรู่ของวันพระวันศีล เล่าเต่อจะแลเห็นชายและหญิงทุกเพศทุกวัยแต่งกายงดงามตามประเพณี ผู้ชายก็เอาผ้าสีขาวโพกพันหัวผู้หญิงก็เอาดอกไม้ปักแซมผม ที่เดินตามกันในมือถือของถวายพระมุ่งสู่เข้าวัดที่ใกล้บ้าน ด้วยท่าทางที่หน้าตาเอิบอิ่มยิ้มแย้ม เวียงแสนนอกจากจะเป็นดินแดนแห่งวัดวาอารามยังเป็นจุดศูนย์กลางแห่งนักเดินทาง พ่อค้าต่างเมืองต่างสถานที่ที่มุ่งหน้าเข้ามาค้าขายกันอย่างสม่ำเสมอ จากยูนนานจากสิบสองปันนาจากเชียงรายจากเชียงใหม่และจากเมืองอื่นๆทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกล้วนต้องมาผ่านเวียงแสนแทบทั้งสิ้น ชีวิตที่เชียงแสนของเล่าเต่อ เป็นชีวิตที่อิสระ เขาสามารถหารายได้ในการค้าขายในทุกๆวันที่เวียงแสนมีกาดหรือตลาดหลายแห่งล้วนเป็นแหล่งทำมาหารายได้สำหรับคนขยันอย่างเล่าเต่อ เขาบากบั่นทำมาค้าขายสร้างรายได้อยู่ในกาดหลวงเขาทำมาเป็นเวลาถึงหกเดือนจนสามารถเก็บออมเงินได้เป็นจำนวนหนึ่ง เงินจำนวนนี้ถึงแม้จะไม่มากมายแต่เขาก็ภูมิใจ ที่เขาพอมองเห็นลู่ทางการประกอบอาชีพในอนาคต แต่ตอนนั้นเล่าเต่อไม่คิดว่าจะปักหลักสร้างชีวิตอยู่ที่เวียงแสน จิตใจของเขาในตอนนั้นมุ่งมั่นถวิลหาดินแดนอยู่สองที่ ที่หนึ่งคือมณฑลยูนนาน อันเป็นบ้านของเล่าฟงที่เขาได้จากมาแล้ว แต่คงไม่มีโอกาสได้หวนกลับคืนไปอีก ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือวัดป่าเฮิง ซึ่งที่มีครูบาอาจารย์ที่เขาเคารพรักประดุจดังพ่อแม่ ที่พำนับอยู่ที่นั่น คือครูบาทุนะ ความผูกพันของเขากับหลวงพ่อครูบาทุนะนั้นได้ลึกซึ้งยิ่งนัก เขาเดินทางติดตามท่านมา ตั้งแต่เขาเป็นเล่าเตอน้อย ตอนที่เขาอายุสิบสองปี บุกป่าฝ่าดงข้ามเขามาตั้งแต่แม่ฮ่องสอน เล่าเตินนั้นมีจุดหมายปลายทางที่เวียงตึง สาเหตุใหญ่มีอยู่สองประการคือ สาเหตุที่หนึ่งคือเขายังไม่มีจำนวนเงินพอ เขาอยากจะหาเงินได้สักจำนวนหนึ่ง ให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มีคุณค่า ไปหาหลวงพ่อทั้งทีจะต้องให้ท่านได้ภูมิใจ ว่าเขาไม่ได้เป็นคนว่างเปล่า ไม่ได้เป็นคนเหลวไหล มีเงินถุงติดตัวไปให้ท่านได้เห็นได้ชื่นใจ ส่วนประการที่สองในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูฝน วัวต่างม้าต่างหยุดทำการค้าขาย เส้นทางระหว่างเวียงแสนและเมืองต่างๆล้วนเป็นดงดอย เขายังไม่รู้เส้นทางที่จะรอนแรมไปตามลำพัง ทำให้เขาต้องรั้งรออยู่ในเชียงแสนต่อไปอย่างไม่มีกำหนด จนกว่าจะถึงฤดูหนาว ก็จะมีวัวต่างม้าต่างในเวียงแสน ที่เดินทางไปทางเวียงตึงแสนไกลโพ้น ดังนั้นเล่าเต๋อจึงจำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ในเวียงแสนต่อไป ซึ่งก็เป็นการดีในช่วงเวลาที่รอคอยอยู่นี้ เขาก็ยิ่งสามารถทำมาค้าขายเก็บเงินได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น และแล้วฤดูฝนอันยาวนานก็ได้ผ่านพ้น หมอกสีขาวที่ปกคลุมไปทั่วดอยเหมยเริ่มเลือนหาย ลมหนาวอันเยือกเย็นจากยูนานสิบสองปันนามาถึงเวียงแสนแล้ว ลมเปลี่ยนทิศแล้ว ลมฝนหายไป ลมหนาวเริ่มเข้ามาแทนที่ เล่าเต๋อที่ทำการค้าขายอยู่ในกาดหลวง เฝ้ามองหาและก็ถามหากองม้าต่างวัวต่างที่เริ่มทยอยผ่านเข้ามาประตูเมือง ถนนในเวียงแสนที่เคยชื้นแฉะได้เริ่มแห้ง กลอบกับแสงแดดที่แผดเผาและสายลมหนาวที่พัดผ่านทำให้เส้นทางทุกตรอกซอกซอยในเวียงแสน ปราศจากโคลนตม ถนนนอกเมืองทุกเส้นทางก็เช่นกัน กลับมาแห้งแข็งอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อเป็นดังนี้ วันหนึ่ง เล่าเต๋อก็ได้ยินเสียงกระดิ่งของม้าต่างวัวต่าง เริ่มทยอยกันเข้ามา เล่าเต๋อตัดสินใจที่จะออกเดินทาง เขาสอบถามเส้นทางจากคนที่เคยเดินทางไปเวียงตึงตั้งหลายคน และจึงพอรู้อย่างเราๆว่าเส้นทางของเวียงตึงไปทางไหน พอต้นเดือนพฤศจิกายนเล่าเต๋อได้ไปทำบุญใหญ่ที่วัดดอยคำเขาเตรียมครัวตาลอันสิ่งของได้แก่ทำบุญนั่นก็คือข้าวปลาอาหารเทียนธูปดอกไม้ไปถวายสังฆทานและกราบนมัสการองค์พระธาตุจอมคำอันศักดิ์สิทธิ์เขานั่งประนมมือและน้อมจิตอธิษฐานว่า ข้าแด่องค์พระธาตุพาราเจ้าเอ๋ยบัดนี้สังฆทานอันเลิศของลูกได้ถวายได้ประเคนแล้ว ศีลของลูกก็บริสุทธิ์ผุดผ่องลูกขอตั้งจิตอธิษฐาน ลูกนี้จะเดินทางไกลไปยังเวียงตึง ไปกราบนมัสการตอบแทนพระคุณครูบาอาจารย์ ขอให้คุณแห่งพระเจ้าพาราและคุณแห่งพระธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดจงดลบันดาลประทานพร ให้ความปรารถนาของลูกจงสำเร็จ ขอให้เดินทางสู่เวียงตึงได้พบหลวงพ่อครูบาทุนะโดยสวัสดิภาพด้วยเถิด เมื่อเขาอธิษฐานแล้วก็ได้ก้มกราบสามครั้งด้วยความเคารพนอบน้อม เล่าเต๋อเตรียมอุปกรณ์การเดินทางครบครันจุใส่เป้ใบใหญ่แบกสะพายไว้ด้านหลังเขาซื้อดาบยาวอันเป็นอาวุธประจำตัวเล่มแรกในชีวิตด้วยเงินจากการทำมาค้าขายในกาดหลวงส่วนมีดสั้นห้อยเอวนั้นเขามีอยู่แล้วเขาได้มาจากนายเล่าเจียตั้งแต่เดินทางออกไปค้าขาย เล่าเต๋อเขาจึงล่ำลาเพื่อนฝูงที่รู้จักในกาดหลวงของเวียงแสน ทุกๆคนต่างเสียดายและก็อาลัยไม่อยากให้เขาเดินทางจากไป เพราะทุกคนต่างล้วนรักและก็ชอบใจในอัธยาศัยไมตรีของเล่าเต๋อ ทูไต่คืนมาเมื่อไหร่คาอ้อ เมื่อไหร่เธอจะกลับมาพวกเขาพากันถามเล่าเต๋อ เล่าเต๋อยิ้มเศร้าๆสั่นหน้าตอบพวกเขาว่า ห่ำหูเฮาห่ำหู ไม่รู้ฉันไม่รู้ เมื่อไหร่ลอยค่าเล่าเต๋อ เดินทางดีๆนะเล่าเต๋อ ยินโจมค่ะมอนมอน ขอบคุณครับลาก่อนครับ เล่าเต๋อกล่าวลาทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ออกเดินทางออกจากประตูเมืองเวียงแสนไปอย่างมุ่งมั่น เขาใจหายเหมือนกันแต่ก็ต้องไปเขาเป็นเหมือนนกที่โดดเดี่ยว ที่มุ่งหน้าบินสู่พงไพรอันไกลโพ้น เพื่อนฝูงที่เคยคบหาเคยตักเตือนด้วยความเป็นห่วงว่า หนทางจากเวียงแสนไปยังภูตึงนั้นเป็นหนทางที่มีภูดอย และต้องข้ามแม่น้ำถึงสามสาย คือแม่น้ำปางแม่น้ำคงและแม่น้ำเต็งแต่เล่าเต๋อไม่กลัวเขาคิดว่าคุณแห่งพระเจ้าพาลาคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชิดชูบูชาอยู่เป็นนิจช่วยคุ้มครองปกป้องรักษาให้เขาเดินทางฟันฝ่าไปจนถึงเวียงตึงได้จนปลอดภัยอย่างแน่นอน ไม่มีกองม้าต่างวัวต่างออกจากเวียงแสนเลยช่วงนั้นที่พอจะอาศัยเดินทางไปด้วย เขาเดินตามทางไปคนเดียวเรื่อยๆค่ำไหนก็นอนนั่น รอนแรมไปประดุจดังนกขมิ้นเหลืองอ่อน ที่พักโดยส่วนใหญ่จะเป็นศาลาวัดศาลาริมทางกระท่อมร้างตามหัวไร่ปลายดอยและหลายครั้งที่เขาได้ตัดกิ่งไม้มาทำเป็นซุ้มเป็นเพิงเป็นกระโจมพอได้มุดตัวเข้าไปนอนพักได้ในการพักแรมคืนตื่นมาแล้วก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆประสบการณ์การเดินทางของเขาในป่าดงโพดอยกับหลวงพ่อทุนนะในครั้งเมื่อตอนเขายังเด็กและการเดินทางไปกับกองม้าต่างของเล่าเจีย ทำให้เล่าเต่อสามารถเอาชีวิตรอดไปได้ตามลำดับ จนกระทั่งตอนบ่ายใกล้ค่ำวันหนึ่งเขาได้เดินทางมาถึงกระท่อมร้างกลางป่าเป็นเขตของชายแดนเมืองเปียงซึ่งปราศจากหมู่บ้านของผู้คนรอบกระท่อมเป็นป่าไม้สักไม้เต็งที่มีลำต้นขนาดใหญ่และสุมทุมพุ่มไม้ที่ขึ้นเป็นดงอยู่หนาทึบเสียงจักจั่นเรไรร้องระงมในเวลาใกล้ค่ำ เล่าเต่อตัดสินใจหยุดพักที่กระท่อมร้างหลังนั้นเพื่อจะอาศัยเป็นที่หลับนอนหลังกระท่อมเป็นแอ่งน้ำธรรมชาติ มีน้ำใสขังอยู่เล่าเต่ออาศัยแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นดื่มและก็อาบ ฟืนแห้งที่มีอยู่มากมายในป่านั้นนำมาก่อไฟหุงข้าวหม้อใบเล็กๆที่เขาเตรียมมาพริกเกลือเขาก็เตรียมมาแล้วเขาหุงข้าวกินอย่างประหยัดผักป่านานาชนิดที่เขาเดินมาระหว่างทางเขาก็เก็บมาต้มทำให้การกินการอยู่ของเขาไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นักตะวันเริ่มคล้อยลงต่ำดูทุกขณะเล่าเตอเมื่อเขากินข้าวเสร็จแล้วก็ใช้มีดตัดไม้แข็งๆมาเสี้ยมปลายด้านหนึ่งให้แหลมๆประมาณสองคืบจำนวนสี่หลักเมื่อเสร็จแล้วก็นำไม้มาถือไว้สำรวมจิตสำรวมใจให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วบริกรรมมนต์คาถาเสกหลักอาคมบริกรรมด้วยจิตอันแน่วแน่ เสร็จแล้วก็ไปนำตอกลงดินรอบทั้งสี่ทิศที่กระท่อมร้างห่างออกไปประมาณสองวา พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาพร่ำภาวนาแล้วก็ตอกลงไปเป็นอันเสร็จพิธีป้องกันภัยจากภูตภัยและอาถรรพ์ต่างๆป่ารอบด้านมืดสนิทแล้วไฟลุกโชนสว่างเล่าเตอยังไม่ได้นอนกิจวัตรอีกอันหนึ่งที่เขายังไม่ได้ทำนั่นก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตากลางดงพงไพรทึบไร้ผู้คนขนาดนี้เขาจะประมาทไม่ได้หลวงพ่อครูบาทุนนะเคยอบรมสั่งสอนไว้แม้จะนานมาแล้วแต่เขาก็ยังจดจำและปฏิบัติไม่เคยลืมเมื่อสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จเขาก็นั่งสมาธิสงบนิ่งหันหน้าไปทางกองไฟ เขานั่งสมาธิอยู่นานจนจิตใจสงบสุข แล้วก็ค่อยๆเอนตัวลงนอนหลับตาภาวนาพุทโธพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาไม่นานเขาก็หลับไป พอตกดึกบรรยากาศเหน็บหนาวน้ำค้างลงเขาก็รู้สึกตัวตื่นลืมตามองไปภายนอกกองไฟที่ก่อไว้มอดไปเกือบหมดแล้วเหลือเพียงถ่านแดงริบรีริบรี ทันใดนั้นหูของเขาก็แว่วได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังวิ่งเข้ามาแต่ไกลในความมืดนั้นตะโกนร้องว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เล่าเต๋อผวาลุกเฮือกขึ้น คว้าดาบเข้ามากระชับพร้อมที่จะชักมันออกมา เสียงร้องอย่างตื่นตกใจของผู้ชายในความมืดนั้นใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย
เสียงนั้นดังสะท้านสะท้อนโหยหวนเมื่อได้ยินแล้วขนลุกซู่ แล้วภาพอันแปลกประหลาดนั้นก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงจันทร์ในคืนแรมผู้ชายในความมืดนั้นวิ่งมาหยุดที่หน้ากระท่อมร้างที่เล่าเต๋อพักอยู่ประมาณสองวาห่างจากหลักที่เขาปักเอาไว้ผู้ชายคนนั้นกระโดดโลดเต้นด้วยท่าทางที่ตื่นตกใจอย่างสุดขีด
ช่วยด้วยช่วยด้วยเสือเสือมันจะกินฉันช่วยด้วย
เล่าเต๋อลุกพรวดขึ้นยืนจังก้าชักดาบออกยกขึ้นมาเตรียมพร้อม เข้ามาเข้ามาข้างในนี้ เขาตะโกนร้องบอกชายคนนั้นด้วยใจสั่นระทึกตื่นเต้น ชายในความมืดร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็วิ่งวนรอบกระท่อมคล้ายจะหาทางเข้าแต่หาไม่เจอปากก็ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ไม่ยอมหยุดจากนั้นเสียงคำรามของเสือร้ายก็ดังลั่นขึ้น จนป่ารอบด้านสะท้านสะเทือนเงาเสือโคร่งร่างดำขนาดใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวได้พุ่งกระโจนออกมาคุณพระช่วยเล่าเตอมองเห็นได้ชัดเสือโคร่งขนาดใหญ่ลายพลาดก่อน พุ่งเข้าหาผู้ชายคนนั้นที่วิ่งวนอยู่รอบกระท่อมโฮกเดียวก็เข้าถึงตัวตะครุบผู้ชายคนนั้นไว้ด้วยกรงเล็บ ผู้ชายคนนั้นก็ดิ้นรนปากก็ร้องว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อึดใจต่อมาก็เงียบเสียงไปด้วยฉับพลันเล่าเตอยืนถือดาบตัวสั่นตกตะลึงพึงเพลิด ได้แต่ยืนดูอยู่ด้วยความพิศวง กลิ่นสาบสางของเสือคละคลุ้งอยู่ทั่วราวป่า มันนอนหมอบแล้วเริ่มกัดกินเหยื่อที่มันตะครุบได้ กินอย่างช้าๆ พร้อมกับเหลือกตาแดงๆแวววาวจ้องมามองเขาอยู่ตลอดเวลา มันไม่เข้ามามันได้แต่หมอบกัดกินเหยื่อของมันอยู่ด้านนอก เล่าเตอเขาค่อยๆได้สติเขายืนนิ่งพิจารณาดู แล้วก็บังเกิดความพิศวงสงสัยว่า ทำไมทำไมชายคนนั้นถึงไม่วิ่งเข้ามาในกระท่อม ทั้งๆ ทที่เขาก็ร้องเรียกดังลั่นออกอยู่อย่างนั้น ผู้ชายคนนั้นวิ่งวนอยู่รอบๆทำไมกัน เล่าเต๋อยืนจ้องมองภาพประหลาดนั้นอยู่ครู่หนึ่งเห็นเสือใหญ่ตัวนั้นลุกขึ้นแลบลิ้นเลียปากเลียคางด้วยท่าทางที่น่ากลัวจากนั้นมันก็เอี้ยวตัวเดินกลับลับหายเข้าไปในป่าพร้อมกับคำรามแล้วก็ลับหายเข้าไปในความมืด เล่าเต๋อสอดดาบยาวเข้าฝักแล้วก็ทรุดตัวลงนั่ง ชงนชงายงงงวยแล้วก็หวาดกลัวปนกัน แต่แล้วเขาก็ต้องผวาขึ้นอีกครั้ง เขาได้ยินเสียงผู้ชายคนนั้นร้องอย่างตกใจขึ้นอีก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เล่าเต๋อนึกในใจว่าอะไรกันนี่ ภาพปรากฏที่ให้เห็นนั้นคล้ายๆกับภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำรอบสอง ชายคนนั้นกระโดดวิ่งรอบไปกระท่อมร้างห่างออกไปสองวา คราวนี้เล่าเต๋อหายสงสัยในทันทีเขารับรู้และเห็นแล้วภาพที่เห็นนั้นมันคือภาพภูตผีที่มาปรากฏหลอกหลอนเมื่อเห็นดังนั้นแล้วเล่าเต๋อก็นิ่งดูอาการของมันเหตุการณ์ที่ดำเนินไปก็เหมือนเดิมทุกอย่างนั่นก็คือเจ้าเสือใหญ่ตะครุบกินชายคนนั้นอีกรอบหนึ่ง เล่าเต๋อเมื่อควบคุมสติได้ก็ทรุดตัวลงนั่งสมาธิจ้องดูภาพของมันและก็คอยว่ามันจะทำอะไรอีกต่อไปต่อมามันก็ทำแบบเดิมคือพอกัดกินเนื้อเสร็จแล้วมันก็ลุกเดินเข้าไปในป่าเล่าเต๋อเดินลงจากกระท่อมเติมฟืนแห้งเข้าไปในกองไฟไฟกองนั้นก็ค่อยๆลุกโพลงสว่างขึ้นสว่างขึ้น และก่อนกลับขึ้นกระท่อมเขาหยิบใบไม้ติดมือมากำหนึ่งทันใดนั้นชายที่เป็นเหยื่อของเสือก็ลุกขึ้นมาพร้อมกลับสายตาจ้องเขม็งแดงกล่ำมาทางเล่าเต๋อร่างของชายคนนั้นค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นเสือสมิงตัวใหญ่ลายพาดกลอนมันโดดกระโจมข้ามกองไฟเข้ามาถึงบันไดกระท่อมพร้อมกับคำรามเสียงดังเหมือนจะหมายเอาชีวิตของเล่าเต๋อ ที่แท้ชายที่ขอร้องความช่วยเหลือก็เป็นเสือสมิงนี่เองเล่าเต๋อรีบชักดาบยาวออกมาเพื่อจะป้องกันตัวคราวนี้เจ้าเสือสมิงร้ายมันค่อยๆตะกายขึ้นมาบนกระท่อมได้แล้วทันใดนั้นมันก็รีบกระโจนเข้ามาเล่าเต๋อเอี้ยวตัวหลบได้ทันพร้อมกับฟันดาบลงไปที่กลางหลังของมันแต่ดาบของเล่าเต๋อนั้นกับฟันร่างของมันไม่เข้า สายตาของมันดุเกร็งและพร้อมที่ขย่ำร่างของเล่าเต๋อฉีกออกเป็นชิ้นๆขณะที่เสือสมิงร้ายกำลังย่อร่างกระโจนเข้ามา เล่าเต๋อกำใบไม้และก็พนมมือขึ้น สวดคาถาป้องกันตัวที่ร่ำเรียนมาจากพระอาจารย์ พร้อมกับเสกใบไม้ในมือให้เป็นต่อหัวเสือหลายสิบตัวแล้วก็โยนขึ้นไปในอากาศเศษใบไม้นั้นกลายเป็นต่อหัวเสือหลายสิบตัวบินวนอยู่ในอากาศแล้วมันก็กลูลุมต่อยเสือสมิงร้ายตัวนั้น จนทำให้มันครวญครางร้องรั่นด้วยความเจ็บปวด ในขณะที่เสือสมิงร้ายตนนั้นกำลังง่วนอยู่กับต่อหัวเสือหลายสิบตัวเล่าเต่อยกดาบยาวขึ้นแล้วก็บริกรรมคาถาแล้วก็ฟันฉับเข้าไปที่คอของเสือสมิงร้ายตัวนั้นจนหัวของเสือสมิงร้ายตนนั้นขาดกระเด็นร่วงหล่นจากกระท่อมตกลงพื้นดิน จนร่างลำตัวของมันที่เหลือทรุดฮวบลงและก็แน่นิ่งไปเลือดที่แดงฉานขาวคลักคลุ้งเต็มพื้นกระท่อม เล่าเต่อถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งใจ จนฟ้าสางสว่างเห็นแสงสีทองรำไรทางด้านทิศตะวันออกเล่าเต่อรีบนำร่างและหัวของเสือสมิงตัวนั้นเผาทิ้งแล้วก็เดินจากไป โปรดติดตามตอนต่อไปกับการผจญภัยของเล่าเต่อ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแอดมินขอความกรุณาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้กับทางช่องกุ่ย ชาแนล ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปขอบพระคุณครับ